และอยากฝากบอกเจ้าของแบรนด์ทุกคนด้วยนะคะว่า พี่เป็นเจ้าแม่การตลาดคืออันดับหนึ่งอยู่ละ ดังนั้นการันตีเลยน้องอุ๋งอิงดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ว่ากันว่ามื้อนี้ ไร้แตกอีกแล้วพี่น้อง
ไลฟ์แตกอีกแล้ว
เออสำหรับการไลฟ์สดของน้องอุ๋งอิ๋งและกะบอสโจพี่น้องของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอ็น บีกาแฟ
ค่ะ
เอ็น บี คือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้ว่ากันว่าได้รับการยืนยัน
อืม
มื้อนี้ได้รับการยืนยันเนาะพี่น้องเนาะจาก ว่ากันว่าเจ้าแม่แห่ง
เจ้าแม่การตลาดพี่น้องนั่นก็คือทีมงานของครูเบียร์นี่แหละเพิ่นได้หลังจากที่ไลฟ์สดผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม อืม
อ่าสิปิดการไลฟ์สดนั่นแหละเพิ่นก็ได้มีการหลุดออกมาว่าสำหรับพี่คือเจ้าแม่การตลาดอืมเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ของเมืองไทยเลยทีเดียว
แล้วถึงกับยอมรับว่าณเวลานี้อุ๋งอิ๋งคือที่หนึ่งแล้วในเรื่องของการตลาด
สุดๆอืม
สุดๆแล้วตอนนี้ แล้วเป็นจังไดบรรยากาศการไลฟ์สดขายขายรีวิวสินค้าพ่อใหญ่
อืม
กาแฟ เอ็น บี เป็นจังได
ว่ากันว่าพี่น้องยอดคนเข้าชมไร้ไม่มีตก
ว่ากันค่ะ ไม่มีตก
อืม แล้วสร้างประวัติศาสตร์ของผลิตภัณฑ์กาแฟ เอ็น บี
ค่ะ
ที่เคยทำมา
ค่ะ
เจออุ๋งอิ๋งเข้าไปพี่น้อง ทำยอดขายสูงสุด
สามสิบ ตะกร้า
แม่นแตกภายในเวลาไม่นานพี่น้อง
แล้วบ่เท่านั้นพ่อใหญ่
อืม
สามสิบ ตะกร้าหมายถึงว่าถ้าเพิ่นยังมีการไลฟ์สดต่อยังสิขายได้ต่ออีกอยู่คือคือหนึ่ง หนึ่งตะกร้าแต่ละตะกร้าแต่ละตะกร้าใส่เวลาบ่โดนแล้วครูเบียร์ถึงกับเอ่ยปากพ่อใหญ่
อืม ว่า
อุ๋งอิ๋งคือทำสถิติได้ดีเยี่ยม
อืม
เพอก่อนหน้านี้เพิ่นมีการไลฟ์สดจังซี่เนาะ
อืม
อย่างมากก็แค่สิบห้าตะกร้าแหม
ว่ากันว่าก่อนหน้านี้มีแต่
ค่ะ
ดาราดังๆ
ค่ะ
ศิลปินดังๆอืม
เน็ตไอดอลชื่อดัง ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง
เจออุ๋งอิ๋งเข้าไป
เอฟซีแฟนคลับ โอ้โห ต้องยอมรับอีหลี
ค่ะ
แล้ววันนี้ว่ากันว่า สิบห้า ล้านหัวใจ
ค่ะ
ที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
คนเข้าชมมากกว่า หมื่นเจ็ดพัน พี่น้อง
แมน
หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเกือบ หมื่นแปดพัน
อืม
เนาะ
อืม
แล้วเป็นจังไดขายของได้ สามสิบ ตะกร้า
ว่า
แล้วเป็นจังจังได
ว่าว่าแล้ว เจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าแล้ว
ว่าจังได
หมด
หมด
ผลิตภัณฑ์เบิร์ดสิขายพรุ่งนี้ต้องเข้าโรงงานแต่เช้า
อืม แล้วต้องให้เครดิตเพิ่นจักหน่อยสำหรับเจ้าของแบรนด์เนาะพ่อใหญ่เนาะก็คือว่าใจดีครูเบียร์พี่เนเงินพร้อมกับทีมงานของเพิ่นได้มอบ
อืม
ไอโฟน สิบห้า สีชมพู
อืม
ปิ้งเลยพ่อใหญ่
ว่ากันว่าราคานี่เกือบครึ่งแสนเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
อืมเนาะ
มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แต่ว่าสมฐานะแล้ว
จังใด
สมศักดิ์ศรีอีหลี
ค่ะ
เพราะว่า สิว่าจังใดล่ะพี่น้อง มันสุดๆแล้ว เป็นรางวัลที่น้องน่าสิได้รับเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ อืม
แล้วสิบ่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถ้าบ่มีพ่อแม่ เอฟ ซีแฟนคลับ
ค่ะ
ว่ากันว่าแฮงเหลือตะกร้าสุดท้ายจังซี่แหม
ค่ะ
คือใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
อืม
หมดแล้วจังซี่แหม
แล้วบางคนมีการคอมเมนต์เข้าไปเนาะ สั่งบ่ทันจั่งซี้แหม
อืม อืม
คาตั้งแต่ไปกรอกที่อยู่ไปอิหยังจั่งซี้เนาะ สั่งบ่ทันจั่งซี้เนาะ
อืม
ถือว่าสร้างปรากฏการณ์แล้วก็สร้างสีสันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
บ่ว่าสิไปอยู่ในแพลตฟอร์มใดเฮ็ดอิหยังกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
อืม
ที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมกิจกรรมพ่อใหญ่คึกคัก เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แห่ให้กำลังใจลูกทุกช่องทางอีหลี สุดยอดพลังฮัก
น้อย
จั่งใด
เอฟ ซี แฟนคลับถามเขามาหลาย
ว่า
พ่อใหญ่
อืม
อุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปไลฟ์สดจังซี่ เพิ่นสิมีรายได้หลายบ่หือ
ว้าย
พี่น้องบอกไว้ก่อน
ว่า
หนึ่งค่าตัว
ค่ะ
สองค่าคอมมิชชั่น
ค่ะ
ค่าคอมมิชชั่นคือหยังขายของ
ค่ะ
กินเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ครูเบียร์บอกว่าจะให้น้องจากยอดขาย สิบเปอร์เซ็นต์
จากไลฟ์แรกเนาะ
อ่า
อืม
แล้วตรงนี้ก็คือสิบ่ต่างกันปานใดเพราะว่าบอสโจมายืนยันว่ามีค่าคอมมิชชั่น
ค่ะ
แล้วยังมี
ค่ะ
สติกเกอร์ของขวัญที่ เอฟ ซี แฟนคลับส่งให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกต่างหาก
อืม อืม
อืม ฟังแล้วขนลุกพี่น้อง
ฟังแล้วขนลุก
ซึ่งมื้อนี้ไลฟ์สดในช่องของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
TikTok พี่น้องตอกตอกนี่ล่ะโอ้ยพี่น้องขนคิงข่อยลุก
ค่ะ ขนคิงลุก
ว่ากันว่าบ่เคยพ้อ
อยากเข้าห้องน้ำบ่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่
อืม
ขนคิงลุกอยากเข้าห้องน้ำบ่
บ่บ่เคยพ้อจักเที่ย
บ่แม่นแม่นบ่ บ่เคยพ้อ บ่เคยพ้อปรากฏการณ์นี้แม่นบ่
ถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
พ่อใหญ่ผานสิบ่ฮู้จักแอป TikTok อีหลีข่อยอยู่มาบัดนี้โทรศัพท์ข่อยก็ใช้กะก็ว่าก็รุ่นแพงอยู่เด้แต่ว่าหังน้อยบ่บ่บ่คิดพ้อว่าสิโหลดจักเที่ยเพราะว่า
อืม
เฮาเห็นแต่เด็กน้อยเขาเล่นแล้วเฮาอยากอายนั่นนะ
อืม ก็สิไปเต้นไปร้องเพลงก็สิบ่คือจั่งซี้แม่นบ่
เออ แม่น
อ่า บ่เป็นหยังเพิ่นว่าเฒ่าคนเจ้าก็เล่นหลายอยู่พ่อใหญ่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับทักมาบอก แล้วเป็นจั่งใด
มื้องวดนี้ล่ะตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาไลฟ์สดนี่พี่น้อง
อืม อืม
ถ้านับมื้อนี้สามครั้งวันนี้
อืม
ที่น้องไปไล่ว่ากันว่า เอฟ ซี แฟนคลับสิว่าตุข่อยสูงอายุก็ว่าโหลดตุข่อยบ่เครียดเพิ่งจะโหลด TikTok มาดูน้องเมื่อไม่กี่วันนี้เองจังซี่แหมสร้างปรากฏการณ์
ค่ะ อืม
หลายๆอย่างพี่น้อง โอ้โหไลฟ์สดจังไดมา หมื่นเจ็ด หมื่นแปด จังซี่แหม
ค่ะ
เออบ่ธรรมดาแล้วสิว่าถือมังย่องกับแมน เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
ตะกร้านี้ยี่สิบ
อืม
อืมชุดบ่ทันพอข้าวพี่น้องลดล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 ง ผู้บางคนห้องไว้ไว้สั่งบ่ทัน
อืม
เออ นั่นล่ะเข้าใจอยู่
นั่นล่ะ เชื่อว่าหลังจากที่เพิ่นไลฟ์สดผ่านไปแล้วเนาะ
อืม
เจ้าของผลิตภัณฑ์ เจ้าของแบรนด์ต่างๆพ่อใหญ่เห็นไลฟ์สดของกาแฟ เอ็น บี ของครูเบียร์พี่ในเงินเรียบร้อยแล้วนี่
อืม
คือว่านี่ล่ะพุ่งเป้ามาที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจแล้วตอนนี้หลายๆคนเริ่มจับจองแล้วอืม
เริ่มจองคิวฟ้าวจองพร้อม
เริ่มจองคิวแล้วอืม
บ่ตะสั่นคิวบ่ว่างเด้พี่น้อง
อืม
เออบ่บ่แม่นว่าสิอยากได้มื้อใดสิให้น้องไปไล่แล้วสิได้ทันที
จนว่า อืม
ต้องมันต้องแมทกันกับวงใหญ่
ค่ะ
ที่น้องไปทำการแสดงหลักๆอยู่แล้วจังซี่แหมบ่แม่นว่าผลิตภัณฑ์อยู่กรุงเทพน้องอยู่ศรีสะเกษสิให้น้องไปรีวิวจังซี่มันก็บ่ได้กัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเวลายังมีแต่ว่าบ่แม่นจังซั่นตอนนี้ต้องฟ้าวเพราะว่าหยังติหลายๆผลิตภัณฑ์แห่เข้ามาจองตัวน้อง
ค่ะ ค่ะ
ดีบ่ดีจังน้อยมีซื้อออปชั่นนี่ยุ่งเลยเด้เออรีวิวสินค้าประเภทนี้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
คอยให้เจ้าเป็นพรีเซนเตอร์หลักเลยอย่าไปรีวิวของเจ้าอื่นด้วยจังสิแหม่
อืม ค่ะ
บ่แน่อาจสิเกิดขึ้นเด้
แต่ว่าเห็นสำนักข่าวใหญ่นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเพจดังช่องดังนี่ล่ะเพิ่นได้เอ่อเพิ่นได้เข้าไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
มีสื่อใหญ่นี่ล่ะเพิ่นเข้าไปถามน้องว่าถ้าเลือกได้สำหรับผลิตภัณฑ์สำหรับแบรนด์น้องอุ๋งอิ๋งอยากรีวิวสินค้าประเภทไหนจังซี่แหมเอ่ออยากไลฟ์สดสินค้าประเภทไหน
อืม
เป็นครีมเป็นอาหารหรือว่าเป็นอิหยังจังซี่เนาะ
อืมน้องตอบว่า
น้องตอบว่าอันใดก็ได้
ไม่เกี่ยงงาน
ไม่เกี่ยงงานไม่เลือกงานขอให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพผ่านอย.จังซี่เนาะก็สิด้วยความเป็นห่วง
ขอให้ อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
ก็ถือว่าน้องตอบได้ดี ไม่เลือกงานไม่ยากจนพี่น้อง
แม่น แล้วมื้อนี้สิเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
บ่สำบายพี่น้องเอออาจมีอาการเจ็บคอระคายคอจักหน่อยเออก็เลยบ่ใครได้ไลฟ์สดคือจัง
แม่นค่ะ ค่ะ
อ่างวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังสำหรับผู้ที่อยากฟังเพลงน้องมื้อแลงนี่ว่ากันว่ายกเลิกทั้งระยองแม่นบ่
ค่ะ
วันนี้ไปเลยพี่น้องไปมืออ่อนฟ้อนหวานๆกันเลยกับอีสานลำเพลินว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ่าอยู่เตาปูนเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครพี่น้องเป็นมินิคอนเสิร์ต
อืม ค่ะ
ลำเพลินเข้าผับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
นี่ล่ะเราสิเห็นว่าคือจั่งว่าเพิ่นสิว่าเป็นผู้กว้างขวางเนาะรู้จักคนหลายสำหรับผู้บริหารเนาะบอสโจนี่อ่าพอตั้งแต่ผ่าจากวงใหญ่
อืม อืม
ก็ยังมีงานมินิคอนเสิร์ตเข้าผับอีก
เคยไปอยู่ร้านนี้
มีงานรองรับ เคยไปอยู่บ่พ่อใหญ่เป็นจั่งใด
แม่น ม่วน
ม่วน
เออซึ่งส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเอาหมอลำ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ศิลปินที่กำลังเป็นกระแส
ค่ะ
อ่าอัลบั้มซิงเกิลกำลังมาแฮงๆจังซี่เพิ่นก็สิรับเชิญไป
อืม ค่ะ
เออถือว่าเป็นร้านอาหารอีสานพี่น้องที่เอ่ออยู่มาโดนแล้วล่ะอืมตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่ผานเป็นเป็นบ่าวใหญ่พุ่นล่ะอืมก็ได้ไปอยู่อืมม่วนๆเออแนวกินก็แซ่บเครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบ
ค่ะ เป็นบ่าวใหญ่ ค่ะ อ้าว ค่ะ
แล้วยังบ่พอพี่น้องวันที่ห้าตุลาเด้อแจ้งพี่น้องไว้ก่อนเจอกันที่ข้างวัดโพแจ้เอกชัยบางบอนสมุทรสาครพี่น้อง
ค่ะ
อืมไปไปอันนี้ก็ว่าเต็มวงตอนนี้ก็ยังอยู่ทางพุ่นละทั้งภาคกลางและกับภาคตะวันออกยาวๆไปคิวต่อไปก็สิทางระยองอืมยาวๆแล้วจังสิกลับขึ้นมาวันที่สิบเดินทางอืมแล้วก็สิมีงานอยู่มขอันนาสิไปเป็นบางส่วนอืมเพราะว่าในโปรแกรมมันบอกว่า
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งศิลปินมาจังซี่นะบ่ได้มาเต็มเวทีเต็มวงพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าวันที่สิบเอ็ดก็สิมีงานอยู่กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็พุ่นละวันที่สิบสองอีกกับงานศรีสะเกษอีกคือกัน
ค่ะ
อืมเอาไปกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มาส่งท้ายพี่น้องมื้อมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ส่งพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเขานอนพี่น้อง บางคนก็สินอนหลับไปแล้ว <laughs> บ่เป็นหยังถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้า
อืมบ่เป็นหยัง อืม ร่วมดีใจกับลูกกับเต้าพี่น้องว่ากันว่าเบิ่งกันยาวๆ
ค่ะ ค่ะ
ไล่สดจบว่าหันข่อยอัดเดี๋ยวนี้เลยแหละก็สิปล่อยอีกจักหน่อยสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปดีใจนำลูกนำเต้า
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ